คุณผู้ชมฮะ อีกหนึ่งเรื่องที่ต้องติดตามจริงๆ อันนี้ต้องบอกว่าต้องติดตามชมสดๆนะ แล้วก็ติดตามกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ก็ได้นะ กับ The Star Idol Daily เพราะว่าตอนนี้น้องๆ ทั้ง ห้า คนที่ยังคงได้ไปต่อเนี่ยกำลังฝึกซ้อมกับโจทย์เพลงแดนซ์ฮะ
ใช่ค่ะ
สุดสัปดาห์นี้เราจะได้ดูครับกับโจทย์เพลงแดนซ์ซึ่งเป็นสัปดาห์ที่ สาม แล้ว ตอนนี้อยู่กับใครบ้าง โอ ภูมิ เอิญเอิญบูม แล้วก็คอปเปอร์ แล้วเดี๋ยวเราจะได้ดูกรรมการแล้วก็รุ่นพี่พิเศษด้วย
ใช่ค่ะ คืออ่ะคุณผู้ชมมาดูกันดีกว่าว่าแต่ละคนมากับเพลงอะไรบ้าง น้องโอค่ะ มาพร้อมกับเพลงเจ้าช่อมาลีมิสเตอร์ทีม
อืม
น้องภูมินะคะ ขอแดนซ์แนวลูกทุ่งบ้างกับเพลงรักคุณยิ่งกว่าใคร
ที่ที่เลือกเพลงนี้เพราะว่า ด้วยด้วยความที่โชว์รอบที่ผ่าน
ว้า
นะคะ
ว
นี่นี่นี่อ่ะไปดูเอิญเอิญหญิงเดียวของเรากันบ้างนะคะ
มันก็เหมือนกับว่า
เอิญเอิญเบอร์ห้าเลือกเพลงเด็ด
เพราะว่า
โอ้ยเพลงนี้เด็ดนะเออว้าย
นี่น้องก็น่าจะเด็ดเลยนะอ่ะน้องบูมค่ะ น้องบูมมาในเพลงกวนๆอย่างด้วยรักและปลาทูอุ้ย
พี่มอส พี่มอส
ชอบเพลงนี้เลยอ่ะแล้วก็คอปเปอร์คอปเปอร์นะคะมาในเพลงณบัด Now ของไอดอล
ส่วนเพลงแดนซ์ผมหนักใจตรงที่ว่า จะต้อง control ให้แบบเสียงไม่แกว่ง
อุ้ย
ในดวงใจของเขา
อุ้ยไม่ได้ฟังนานแล้วเพลงนี้
ให้แบบมันคงที่
พี่บี้
เอ
ให้มันเพราะครับ
พี่บี้สุ
อ
แล้วก็เต้นไปด้วยพร้อมๆกัน
กฤษนี่คือไอดอลของเขาแล้วเขาเลือกเพลงนี้มาคุณผู้ชม แต่ว่าโชว์ของน้องๆจะออกมาเป็นยังไง น้องๆตั้งใจซ้อมกันแค่ไหนไปให้พวกเขาเล่าดีกว่าค่ะ
รอบนี้นะครับ
มีหลายท่าที่แบบจะต้อง shuffle แบบอย่างเงี้ยก็ต้องไปฝึกให้มันคล่อง อยากจะเอาความเป็นตัวเองอะผสมลงไปใน week dance เพราะว่า dance นี่เป็นน่าจะเป็นสิ่งเดียวที่ไม่มั่นใจหนักกว่าล็อกอีกครับ แต่พอได้ทำแล้วมันรู้สึกสนุก โอจะทำให้ทุกคนได้เห็นว่าต่อให้คนที่เต้นไม่เป็นเลยแบบโอครับ ถ้าตั้งใจที่จะเต้นแล้วมุ่งมั่นที่จะทำมาแล้วอะโอก็จะทำมันให้ได้ครับ แล้วเดี๋ยวมารอดูกันนะครับ ฝากด้วยนะครับผมเบอร์สามนะครับ
ก็ตั้งใจจะใส่ความเป็นตัวเองเหมือนในทุกๆ รอบที่ผ่านมา แต่ว่ารอบนี้จะมีความแบบทะเล้นแบบน่ารักแบบขี้เล่นหน่อย รอบนี้ผู้ชมมาทางบ้านอาจจะชอบมากขึ้นครับ รอบนี้ ถ้าเต้นเพลงนี้ก็ถือว่าไม่ไม่ยากเท่าไหร่ ก็พอเต้นตามได้ คิดว่าท่าของผมก็ไม่น่าจะเยอะมากไม่ยากมาก แต่ก็เราจะต้อง balance เรื่องของแรงกำลังในการร้องด้วยเต้นด้วยครับ ก็ฝากทุกคนเป็นกำลังใจให้ภูมิด้วยนะครับ
ตอนแรกจะเลือกเพลงที่แบบน่ารักกว่านี้ค่ะ แต่ว่าคิดว่าอยากจะให้คนดูเห็นอะไรใหม่ๆในเวทีนี้ ก็เลยหยิบเพลงที่แบบมีความเซ็กซี่ขึ้นมานิดนึงค่ะ ความยากของมันก็คือถ้าเต้นมันเยอะเนื้อร้องก็คือเยอะมาก มันจะเหนื่อยมากๆค่ะ อาทิตย์นี้นะคะ เอิญก็จะทำให้เต็มที่มากๆค่ะ ยิ่งคนคาดหวังนี้ต้องแบบซ้อมหนักแบบคูณสองไปอีกค่ะ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้เอิญด้วยนะคะ เบอร์ห้าค่ะ
จริงๆจริงๆผมไม่ได้กดดันว่าจะเต้นไม่ได้แต่ว่าที่ผมกดดันคือกลัวว่าผมจะร้องไปด้วยแล้วก็เต้นไปด้วยแล้วมันจะหอบอะไรอย่างนี้ผมกลัวว่ามันจะแบบแรงไม่พอแค่นั้นครับก็เขาบอกผมว่าผมต้องไปออกกำลังกายไปวิ่งเยอะๆครับเพื่อให้ปอดมันแข็งแรงครับครับผมก็ฝากผมนะครับบูมสหรัฐหมายเลขเจ็ดครับผมฝากใน week dance ด้วยครับฝากคนมาโยกกับผมครับ
บอกเลย step การเต้นเปอร์อาจจะไม่ได้เทพมาก แต่ว่าเรื่องเอวนี่เปอร์ก็ไม่แพ้ใครนะครับ ก็ใส่ความตัวเองแบบว่าความแบบเออความเป็นเปอร์มันเป็นยังไง ก็อยากให้แฟนๆนะครับรอติดตามรอบ dance นะครับว่าเปอร์จะเต้นออกมาเป็นยังไงนะครับก็เปอร์จะตั้งใจฝึกให้เต็มที่ครับแล้วก็ซ้อมหนักๆเพื่อทุกคนเลยครับทุกคนจะได้ไม่ผิดหวังครับเปอร์จะมาโชว์ลีลาครับว่ามันจะเป็นยังไงนะฮะ
โอ้โห ต้องบอกว่ามันเป็นโจทย์ที่ไม่ง่ายนะคุณผู้ชม หลายคนอาจจะมีเต้นมาบ้าง แต่เต้นได้เจ๋งๆเนี่ยมันโหดอยู่นะ เพราะฉะนั้นแล้วคุณผู้ชมครับ
ค่ะ
น้องๆพยายามขนาดนี้อย่าลืมนะครับ เปลี่ยนแรงเชียร์ของคุณเป็นพลังโหวตส่งให้น้องๆหน่อยนะครับ กดหมายเลขที่คุณชื่นชอบนะ แล้วส่งมาได้ครับที่หมายเลข สี่สองสี่สองแปดเก้าเก้า หรือว่ากดดอกจัน สี่สองห้า ดอกจัน หมายเลขผู้เข้าแข่งขันสี่เหลี่ยมแล้วโทรออกตามหมายเลขตอนนี้เลย ตอนนี้เหลือใครบ้าง สาม สี่ ห้า นะฮะเมื่อสักครู่นี้คุณผู้ชมฮะรวมถึง
อืม
กรรมการและแขกรับเชิญพิเศษที่คุณจะได้เจอในสุดสัปดาห์นี้
ค่ะ
คุณต้องติดตามเชียร์จริงๆกับ The Star Idol นะคร
ถูกัต้องเจอแน่นอนกั้งแกรนแล้วก็ซีดีนะคะเพราะฉะนั้นอาทิตย์นี้หกโมงเย็นเจอกันสายแดนซ์นะจ๊ะ
บ นี่ อุ้
อุ้ยเดือดเดือดเดือด
ย